สวัสดีครับ อันนี้เป็นการชาร์จนะครับ ชาร์จแบต ของรถ PRIUS นะครับ นี่คือแบตเตอรี่เขานะครับ เป็นแบตเล็ก สิบสอง โวลต์นะครับ ก็คือก่อนหน้านี้ ไฟมันจะชาร์จเข้า สิบสี่ แอมป์นะครับ เดี๋ยวเราลองปิดนะครับ อันนี้เป็นระบบแบตเตอรี่ไฮบริดเขานะครับ อยู่ใต้เบาะนะครับ นี่นะ เป็นแบต อ่านิเคิลลิเธียมไฮไดรด์นะครับ ไฮโวลต์นะครับ เดี๋ยวผมจะลองปิดเครื่องก่อนนะครับ ปิดสวิตช์เลยนะครับ ปิดแล้วนะครับ จะดูว่า แบต แบตจ่ายออกไปห้าแอมป์กว่านะครับ แต่ก่อนหน้านั้นอะ ที่ผมเพิ่งเปิดรถมามันจะสองแอมป์นิดๆนะครับ อันนี้ก็จ่ายออกไปเลี้ยงในระบบนะครับ ค่า ซี ซี เอ ค่อนข้างสูงนะครับ สามร้อยยี่สิบห้า นะครับ สามร้อยยี่สิบห้า แอมป์เลยนะครับ แต่ว่า ในนี้เขาบอกว่าเวลาชาร์จเนี่ย สิบชั่วโมงเนี่ยไม่เกิน สี่จุดสอง แอมป์นะครับ ชาร์จแช่ไว้เนี่ยครับ นี่คือไฟที่มันเลี้ยงระบบอยู่นะครับ เดี๋ยวเราลองสตาร์ททิ้งไว้นะครับ รอจนเครื่องมันตัดนะครับ ว่ามันจะ ว่ามันจะ กินกี่แอมป์นะครับ อันนี้ดึงไฟไปแล้วนะครับ อ๋อ อันนี้เครื่องยนต์ยังไม่สตาร์ทนะครับ แต่ว่าไฟจากแบตใหญ่นะครับ น่าจะมาชาร์จแบตเล็กนะครับ นี่นะครับ ระบบมัน เห็นไหมครับ มีการไฟย้อนเข้ามานะครับ โดยที่เครื่องยนต์ยังไม่สตาร์ทนะครับ ไฟน่าจะมาจากแบตลูกใหญ่นะครับ ส่วนหลังจากที่เครื่องสตาร์ทเสร็จปุ๊บนะครับ เครื่องก็จะทำการชาร์จไฟเข้าแบตลูกใหญ่ก่อนนะครับ นะครับ มันจะมี มันจะมีสัญลักษณ์นะครับ ขึ้นตรงที่หน้าจอนะครับ มันจะชาร์จตรงลูกลูกใหญ่ก่อนนะครับ กระแสชาร์จค่อนข้างสูงนะครับ ถ้าเราจะเอา บี เอ็ม เอส มาใส่เนี่ย เราต้องอ่าแบตลิเธียมใส่เราต้องเอา B มี บี เอ็ม เอส นะครับ ไหนละ นี่นะครับ เห็นไหมครับว่ามันกำลังชาร์จเข้าแบตเตอรี่อยู่นะครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับ คือทางศูนย์เนี่ยเขาแจ้งมาว่าแบตเนี้ยมันเริ่มเสื่อมแล้วนะครับ ผมก็เลยคิดว่า เดี๋ยวผมจะ ชั่งน้ำหนักดูว่าถ้าหากว่าเราเปลี่ยนเป็นแบตลิเธียมนะครับ ลิเธียมฟอสเฟตนะครับ มาใส่แทนนะครับ เราอาจจะเพิ่มไปเลยก็ได้ หรือว่า เปลี่ยนใหม่เลยนะครับ แต่ต้องดูกันอีกทีนะครับ ว่ามันจะต้องมีการตั้งค่า ใน โอ บี ดี Reset โปรแกรมอะไรหรือเปล่านะครับ ตัวนี้ นี่ครับ นี้เครื่องยนต์ดับไปแล้วนะครับ ก็ยังมีไฟชาร์จเข้าแบตเตอรี่อยู่นะครับ เรื่อยๆนะครับ อยู่หกแอมป์กว่านะครับ นี่คือไฟจากแบตใหญ่นะครับ อยู่ใต้เบาะนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวมาดูคลิปต่อไปครับ